นกกระจกส้มสีส้ม
นี่นะคะ
แล้วก็พูด
เรามาถึงวัดหลวงปู่สวงแล้ว
นู่นความจริงเราต้องไปทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อนนะ เฮ้ยแต่มันก็นิ่งดีนะ
โอ้ย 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 ต้องโอ้เงียบเงียบ
เอาไปดูไงว่ามันนิ่งไหม อันนี้หลวงปู่อะไรเอ่ย
อะไรนะ
เทียนหล่น
แต่ไม่เคยเดินเลยนะไปดู เดินวนเดินวนออก ข้ามข้ามเหยียบข้าม
ยังไม่ได้ไหว้พระเลย
นะ นะ
กี่ก้าวแล้วเกส มีวัวด้วย
1,054
ไม่กี่ตัว นั่นหยีได้ยินป่ะ เออเขาจะมีงานทิ้งกระจาดเนี่ย เหลือน้อยลงป่ะ
ว่าไง
มันเหลือน้อยลงป่ะครับหลวงพี่
เออ
ฮะ
เหลือน้อยลงป่ะครับ
เท่าเดิม
อ๋อ
5 ตัว 4 ตัว
เพชรไปอยู่นี่ไหมลูก มาอยู่กับเพื่อนไหม เอาไหม เอาป่ะ เพื่อนเต็มเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเพชรค่ะ
เพชรเหรอ
เพชร
อ๋อหลวงพี่ล้างกรงอันนี้ด้วยเหรอ อ้าวแล้วตัวใหญ่ไปไหนแล้วหลวงพี่
ข้างบน
อ๋อ
เอานี่ไง เห็นปะ
แอบอยู่เหรอ เฮ้ยลงมาแล้ว
โอ้ย ไม่กล้าจับหรอก
ไอ้พวกนี้ก็มันก็เห็นเพื่อนมันก็อยากจะมาหาเนาะ
เอาไหม
มา ช้างเขาย้ายไปไว้ไหนแล้ววะ โอ้โห
ดูเพื่อนดูนะ
เสียงแซ่
ดูเพื่อน
เงียบเลยเจอเพื่อนเงียบเลยเอ๊ะไม่มีเสียงเลย
สู้ไม่ไหวเหรอ
ฮะ
เพชรมันสู้ไม่ไหวเหรอ
เงียบเลย
ไปดูตรงนู้น
มาเลยดูไม่มาเลย
กี่ก้าวแล้วเกต
1,054
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ ดูไปเมื่อกี้ ตอนนี้ 1,307
โอ้นี่เขามี ฮะหยีเขามี ไอ้นี่ให้ช้างด้วยนะ หญ้า เท็ด ช้าง
เพชรไปขี่ช้าง อะไร
อย่าเข้าไปใกล้ ควานไม่อยู่ เหยียบตายเลยนะ เท็ดกลัวไหมเนี่ยเฮ้ยมันยกงวงด้วยนะ
ยกงวงเพชรต้องยกงวงด้วย
เกตถ้าโซ่มันเอาไม่อยู่ก็
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละโดนก็โดนด้วยกัน
วิ่งตาเหลือก
ไส้ไหลนะเพชรไปเถอะ
ไป
พระยืนเอ้ยไม่พระช้างยืนหลับนะ
ไม่ปกติเขาช้างจะหมอบ
ใช่ไหมป๊า
ช้างเขาจะหมอบนอนน่ะ
ใช่มันยืนหลับ
ยืนใช่ไหม
ใช่
ยืนเหรอเห็นปกติเห็นหมอบนะ
หมอ หมอเยอะ ไม่เมื่อยเลย
ฮะ
บอกไม่เมื่อยด้วยนะช้างยืนทั้งวันยืนตลอดชีพ
แล้วเห็นไอ้เพชรมันเมื่อยไหมล่ะมันยืนมันนอนมันก็ยืน
กูเนี่ยเมื่อยกูถือเมื่อย
ยืนตลอดชีพ
หนักเหมือนกันนะ
ก็บอกให้แขวนคอมา action ไม่ถืออะ
ไม่เห็นพูดอะไรเลย แค่ถ่ายนะ
ไม่ต้องพูดเอาไปพากทีหลัง กูไม่ได้โพสต์กูมาลองกล้องเฉยๆแล้วก็ลองไป
อ๋อ
ถ่ายใส่ ไอ้นี่ดู ถ่ายใส่คอมพิวเตอร์ดูว่ามัน แสงมันเป็นยังไง อะไรมันเป็นยังไง กี่ก้าวแล้วเกต
1,556ว่า
1,500
เดินแค่นี้ถึงพันเลย
ไม่1,560ไม่ใช่66 60
ไปถึงบ้านก็3,000โดยประมาณ เขาบอกว่า ไอ้ตรงน่องอ่ะ มัน
หัวใจ
ไม่เอาไอ้ที่มันกิ้งกิ้งมาส่องเล่น
เขาบอกว่าน่องเป็นหัวใจ ห้องที่สองเลยนะ
ไอ้ที่มันกล้ามหน้าท้องอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะบีบเส้นเลือดแดงเอ้ยเส้นเลือดดำอ่ะ
ไอ้เบาะก็มีเอามาเล่นเลย
เออ
เบาะโยคะแบบที่กิ้ง
เออเดี๋ยวมา
มันกริ้งกริ้งเนาะ แต่จะกริ้งตรงไหนเนี่ยหน้าบ้าน ครับ อะไรวะ อะไรเก่งกันนะครับ
แต่รถเข้าออกเข้าออกไม่หยุดเลยเนาะ
อะไร
เนาะ
ครับ
ว่าปะ
อืม
แม่มีโมดนกหูรูดที่เฟิร์น มีโม ด เป็นอี นกที่เฟิร์นนกหูรูด โอ้ย โมสาว
เนี่ยบางคนกูว่าเข้ามาแม่งไม่ได้ มาศรัทธาใน พระพุทธศาสนาอะไรที่กูว่าแม่งต้องแบบว่า
มาเพื่ออะไร
มีผลประโยชน์เออ
อะไร
มีรูดนกหูรูดที่เฟิร์นนี่
จะดูว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย เราถือถ่ายอย่างเงี้ย เดินแล้วมันเป็นยังไงกล้องมันเจิกไหมมันอะไรไหม
นกกระจึง
กล้องมันมีความสั่นไหม เดี๋ยวเวลาเราไปใช้งานจริงใช่ป่ะ เราก็ได้รู้ว่าเออ
ใจจริงนี่ใช้ได้อะไร
ขีดจำกัด มาประมาณไหน ก็ไว้ถ่ายคอนเทนต์ได้
จะไปไงเต็นท์นะต้องถ่ายแล้ว
แล้วคือหาที่อยู่ที่พักด้วย
ไปดูปลาไหม
บาร์ขี้นกนะ
ปลาขี้นก
เอาเซเว่น
ข้าไปทำอะไรกัน
ตกเหรอ
หรือหนมอ่ะ
นกตก
อุ้ย แม่เก็บมันไปข้างๆนี้ เดี๋ยวรถเหยียบแม่เก็บมันไปข้างๆ
เป็นไข้หวัดนกเปล่า กี่ก้าวแล้ว
1,890 1,995
ไม่น่าถึงนะหยีเนาะ
เราก็ถึงอยู่แล้วอ่ะ
แต่ตอนเช้าเราก็เดินด้วยใช่ป่ะล่ะ ถูกไหม ตอนเช้าประมาณกี่ก้าววะ
เช้าก็พอๆกันแหละ แต่ไม่ไอ้นี่ก็เช้าก็เดินกลับไปกลับ เยอะกว่าอีก
อันนี้ก็เดินไปกลับ
เออ ก็พอๆกันอ่ะ
เธอเข้าเซเว่นใช่ไหม
ทำไม
ไม่ทำไม เดี๋ยวทำไมอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี้ มอไซค์เขามาขายตรงนี้นะ
ยอมพอใช่
ซื้ออะไรกัน
ขนม เขาตกใจหมด
เออนี่ไง
อะไร
เอาเลย นี่ พาย ไปเอาเลย
เอานมช็อกโกแลตหรือเปลี่ยนเป็นนมหรือจะกินนมเปรี้ยว
เมจิกอร่อยกว่า
นมเนี่ย
มันเปรี้ยวมันหวานน้ำตาลเยอะ เดี๋ยวช็อกโกแลตใช่ไหม
เอากาแฟ กับกล้วย
13 บาท
ช็อกโกแลตก็
ทำไมกาแฟมันถูกกว่าวะ
ได้ยัง
กินไหม
งดของหวาน ไปดิ
สองลูก
สองลูกอะไร
9
คือ
27 มิลมัทฉะ
เอาอะไรแม่
กี่บาทแล้วเนี่ย
ไม่รู้
บวกตังค์ก่อนดิเอาเครื่องคิดเลขมา เดี๋ยวเอาตะกร้ามา
แม่มึงมีตังค์เหรอ
ไม่มี
ไอ้เกดไปเอาอะไร
เอาอ่า
นี่ผงสามเกลอนี่ก็มีเนี่ย
ก็ซื้อที่นี่ไปวันนั้น
เหรอ
บวก เอากระเป๋าเอาเป็นเลขมา
อันนี้ค่ะ
บวกก่อน
โอ้ยหัว